ครับแล้วแล้วก็มาถึงการตะลุยโจทย์การเมืองและการปกครองนะครับ มาเลยข้อหนึ่งนะครับ ข้อใดคืออำนาจของฝ่ายบริหารเด็กๆ นี่ ฝ่ายบริหารนะครับ เอาไปดูเลยข้อหนึ่ง อำนาจในการบริหารประเทศให้เป็นไปตามกฎหมาย ถูกต้องเลยเด็กๆข้อนี้นะ นี่นี่นี่ นี่คืออำนาจที่แท้จริงของ ฝ่ายบริหารนะครับ นี่แหละเป็นอำนาจที่แท้ทรูเลยนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ต่อไปข้อสองดูก่อน เพื่อถูกทุกข้อ แต่ไม่มีข้อข้อเลือกนั้นนี่อ้าวไปดูซิข้อสองก่อนนะ อำนาจในการบริหารประเทศอาณานิคม ประเทศอาณานิคม ประเทศไทยเราไม่มีประเทศอาณานิคมโลก อ๋อนะครับ ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงเลยผิดแล้วนี่นี่นี่เพราะประเทศเราไม่มีประเทศอาณานิคมนะนะครับ เอาต่อไปครับอำนาจในการออกคือออกกฎหมาย ยกเลิกกฎหมาย แก้ไขกฎหมาย และเพิ่มเติมกฎหมาย ตรงนี้ไม่ใช่ครับ ตรงนี้เป็นอำนาจของฝ่ายอะไรลูกนิติบัญญัติครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ นี่เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะ ที่เกี่ยวกับการออกกฎหมายการเลิกกฎหมายการเพิ่มเติมกฎหมายนี่นะ ถ้าเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ย เออนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อไป ต่อไปอำนาจในการวินิจฉัยและตัดสินคดีความ ซึ่งก็เกี่ยวกับกฎหมายอีกแหละนะ แต่ว่าต้องวินิจฉัยและตัดสินคดีความ ใครมีคดีความกันไป ก็ต้องไปขึ้นตรงนี้เลยนี่ครับ ก็คืออำนาจศาลนั่นเองนะครับ อำนาจศาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผิดนะ เพราะว่าเขาถามถึงอำนาจของฝ่ายบริหารครับ อำนาจของฝ่ายบริหารจะต้องอยู่ที่อะไรครับ เป็นอำนาจในการบริหารประเทศนะครับ ให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อหนึ่งครับ เด็กๆ ข้อสองครับ ข้อใดเป็นการปกครองส่วนกลางในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย ก็ให้คิดว่าเออเป็นรัชกาลที่หนึ่งถึงสามนะครับ เด็กๆครับหนึ่งถึงสามนะครับนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ สามรัชกาลนี้นะเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ซึ่งยังคงใช้นะครับ การปกครองส่วนกลางนะครับ เหมือน หรือยึดเอานะครับยึดเอาการปกครอง เอ่อของสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับนะครับยังใช้อยู่นะเพราะว่าคนที่มาอยู่ตรงนี้ก็เป็นคนอยุธยาตอนปลายนะครับเออนะสมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเอง นะเออ มาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ยนครบาลธรรมาธิการ อ่ะไม่ใช่ครับธรรมาธิกร โกษาธิบดีนะครับถูกต้องทุกข้อเลยครับลูกนี่ คล้ายๆกับเวียงวังคลังนาเลยลูกดูสิดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะข้อนี้ถูกก่อนนะอ่ะไปดูสิลูกทีละข้อเลยเออ เนี่ยหนูดูสิครับลูก นครบาล นครบาลเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่ไหมลูกตำรวจนครบาลใช่ไหมตำรวจนครบาลใช่ไหมเออ นะครับกับตำรวจภูธรใช่ไหมเออนครบาลก็ต้องอยู่ในเขตพระนครใช่ไหมครับนครบาลก็คือเวียงนะครับเออรักษาความสงบปราบปรามผู้ร้ายในเขตพระนครเห็นไหมนะครับพระนครต่อไปครับธรรมาธิกรธรรมาธิกร ธรรมาธิกรคือวัง เออเรียกง่ายๆอย่างนี้นะนะครับพิจารณาคดีความและดูแลพระราชสำนักลูกพระราชสำนัก พระราชสำนักคืออะไรอ่ะก็วังใช่เปล่าอ้าวนะครับถูกต้องเลย นะครับต่อไปครับ คลัง คลังต้องเกี่ยวกับอะไรลูกเงินตราเงินเงินทองทองนะเรื่องเงินทองทองเออเรื่องอะไรเก็บภาษีอากรและดูแลรายได้ของแผ่นดินนะครับเออดูแลเรื่องเงินนั่นแหละเป็นสำคัญเลย นะครับโกษาธิบดีต่อไปเกษตราธิการนี่ไงเกษตรก็คือนาใช่เปล่าอ่าก็เลือกสวนไร่นาไร่ต่างๆเออนะครับนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้อสองจึงตอบข้อสี่นั่นเองนะครับ ข้อสามครับข้อใดเป็นการปฏิรูปนะปฏิรูปการปกครองส่วนกลางนะครับ ในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเป็นรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับมาดูซินะครับพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการบริหารข้อหนึ่งเปลี่ยนการบริหารมาเป็นกระทรวงถูกต้องเลยครับ ยกเลิกอะไรครับพระองค์ทรงยกเลิกการบริหารส่วนกลาง จาก เอ่อนครบาลอะไรอีกนะธรรมาธิกรอะไรอีกโกษาธิบดีเกษตราธิการคือเหมือนเวียงวังคังนาเมื่อสักครู่นี้ครับข้อเมื่อสักครู่นี้ครับเออเปลี่ยนให้มาเป็น กระทรวงเลยกระทรวงต่างๆนะเช่นกระทรวงอะไรลูก กระทรวงอะไรมากมายเลยนะครับเออมีกระทรวงมหาดไทย มีกระทรวงมากมายเลยล่ะอ้าวเดี๋ยวค่อยคุยกันในเรื่องนี้นะอืมเดี๋ยวดูตรงข้อสองก่อนนะข้อสองประกาศสงครามกับประเทศที่ล่าอาณานิคมโอ้ย เรา เราคงไม่กล้าประกาศสงครามนะนะครับเอาข้อนี้ผิดแน่นอนเลยนี่ครับเพราะว่าเขามีเรือปืนเนาะไม่ได้เลย โอ้ เราเราคงไม่ประกาศสงครามกับประเทศที่มาจะยึดเมืองแน่นอนนะไม่เอาไม่แน่ ไม่เอาแน่นอนนี่ครับข้อสามยังไม่ได้เปลี่ยนการปกครองเลย แล้วจะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไง เปลี่ยนการปกครองในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่นี่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ ข้อนี้จึงผิดแน่นอนครับผมจัดให้มีการเลือกตั้งนะสสนั่นแหละอ่ะ ข้อสี่พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ปวงชนชาวไทย ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะนะครับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นยังไงลูก ผิดครับผม อ่ะเห็นไหมลูกเสร็จแล้วข้อนี้ข้อสามนะครับรัชกาลที่ห้าทรงเปลี่ยนแปลง การบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยให้มาเป็นกระทรวงครับลูก ข้อสี่ครับกลุ่มบุคคลในข้อใดได้ทำการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ โอ้ข้อนี้ไม่ยากนะครับไปดูข้อหนึ่งสิคณะขุนนางศักดินาผิดแน่นอนครับข้อนี้นะผิดแน่นอนเลยลูก คณะเสมอภาคและภราดรภาพครับผิดแน่นอนเลยครับนักเรียนครับผิดครับ คณะรัฐบาลใหม่ผิดครับวนวนอ่า วนที่ผิดมาก่อนแล้วก็มาเจอที่อะไรโลกเออมาเจอตรงนี้เลยครับผมนี่แหละคณะราษฎร คณะราษฎรนะครับได้ทำการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อสี่นี้จึงตอบตัวเลือกข้อที่สามครับคณะราษฎร แต่ว่าเด็กๆครับ มีข้อเสนอแนะนิดนึงครับตรงนี้น่าสนใจมากนี่ครับคำว่าคำว่าคณะราษฎรเนี่ยนักเรียนจะต้องระวังนิดนึงนิดนึงนะนะครับเพราะว่าเรามักจะเขียนเป็นคณะราษฎรอย่างนี้นะแล้วก็ติดปากด้วยนะใช้ติดปากด้วยนะครับแต่ว่าอ๋อเดี๋ยวนี้นะครับต้องใช้คำว่าคณะราษฎรนะครับ ข้อห้าครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่เจ็ด ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ปวงชนชาวไทยครับในวันที่เท่าไหร่ครับ ครับผมข้อหนึ่งผิดแน่นอนเลยเก้ามิถุนายน ไม่ถูกและห้าธันวาคมไม่ถูกแล้วครับ ข้อสาม ยี่สิบสี่มิถุนายน นี่ก็ไม่ถูกนะครับเอ๊ะคุณคุณมายี่สิบสี่มิถุนายนนี่เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากคณะราษฎรใช่ไหมครับ แต่หลังจากนั้นครับพอเปลี่ยนแปลงการปกครองตรงนี้แล้วนะนี่นะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ ต่อมาครับ รัชกาลที่เจ็ดครับได้พระราชทานรัฐรัฐรัฐธรรมนูญนะครับฉบับแรกครับโอ้พูดติดกันเลยพูดติดกันนะ อ้าวรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับลูกครับเมื่อวันที่สิบธันวาคมครับพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนั่นก็คือวันรัฐธรรมนูญที่เราหยุดเรียนกันนั่นแหละอ้าวซ้ายเป่าโลกเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกต้อง ข้อนี้ถูกต้องนะครับนี่เน่